สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับเอมนะคะ กับช่องแซ่บอีสานบ้านนา Chanel ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดอันกับข้าวแลงสู่พี่น้องนะคะ สู่พี่น้องกินค่ะ อันดับแรกก็สินึ่งข้าวก่อนนะจ๊ะ นึ่งข้าวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตคนกรุงเทพฯ อยู่ใน ชีวิตคนบ้านนอกอยู่ในกรุงเทพฯเนาะค่ะ เตาถ่านเฮ็ดบ่ได้ค่ะ เตาแก๊สกะเพิ่นบ่ค่อยให้เฮ็ดค่ะ ก็เลยใช้หม้อกระทะนึ่งข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิต ข้าวเย็นเหลือเฮาก็จกใส่นำค่ะพี่น้อง เสียดายข้าว ฝาหม้อปิดไว้เนาะค่ะ มันจะได้หอมๆ ได้สุกง่าย พอนึ่งข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวสิไปหมักปลาแล้วค่ะ สิเอาปลาไปล้าง ปลานิลค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดนึ่งปลาค่ะพี่น้องจ๋า ผักกะ โอ้ ผักหลายค่ะ อันนี้แม่นบ้านเฮาเขาเอิ้นผักหมแม่นบ่คะ ผักหมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสินึ่งปลาสู่กินแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตไปล้างปลา ไปล้างปลาล้างผักก่อนนะคะพี่น้อง จั่งมาต่อกันใหม่ค่ะ ค่ะ ไปล้างปลามาแล้วเนาะค่ะ ระหว่างรอข้าวสุกค่ะ รอข้าวเหนียวสุก กลับไปล้างปลามาแล้วค่ะ เนี่ยปลา วันนี้สินึ่งปลากินนะคะพี่น้อง นึ่งปลากินกับแจ่วปลาร้าสับค่ะ ปลาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักเฮาที่เราสินึ่งมื้อแลงค่ะ นี่ค่ะ ผักงามๆค่ะ ปลอดสาร ผักหมจ้ะพี่น้อง ซื้อมาจากตลาดนัด 3 กำ 20 บาทนะคะ นี่ค่ะ มื้อแลงก็สินึ่งปลากินกับเนี่ยค่ะ กินกับแจ่วปลาร้าบองค่ะพี่น้อง แจ่วปลาแดกค่ะ หอมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อแลงก็สิกินกับแจ่วปลาแดกนี่แหละ กับนึ่งผัก นึ่งปลา ก็สิมาหมักปลาพี่น้องเบิ่งนะคะ บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีเกลือ อันนี้เกลือนะคะ เกลือใส่เข้าไปเลยค่ะ ให้มันแบบออกเค็มๆนัวๆจักหน่อยค่ะ หมักเกลือนะคะ อันนี้ก็ผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่ไปจักหน่อย เพื่อให้มันแบบนัวๆมันๆหอมๆเค็มๆนะคะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามช่องแหน่เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บอีสานบ้านนา Chanel ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า นี่ค่ะพี่น้องหมักไว้ หมักใส่เกลือกับชูรสค่ะ หมักเฮาก็ถิ่มไว้จั่งซี้แหละ รอให้ข้าวสุก ข้าวเหนียวสุกแล้วเฮาก็สิมานึ่ง ก็พอดีมันก็สิได้เข้าเนื้อเข้าหยังมันพอดีค่ะพี่น้อง หมักเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็สิรอเป็นการนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรอข้าวสุกก่อนนะคะ ก็ต้องกลับข้าวเนาะค่ะ รอข้าวสุกจักหน่อย เดี๋ยวก็ยุบนะคะ ครับพี่น้อง เต็มกล่องพอดีค่ะ กินสามคนนะคะ ฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง ว้าว พี่น้อง สุกแล้วค่ะ ปลานึ่ง มาจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน นึ่งปลากับผักนึ่ง แจ่วปลาแดกแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะพี่น้องจ้า